depa มุ่งส่งเสริมการพัฒนาดิจิทัลสตาร์ทอัพไทยในทุกระยะการเติบโต ผ่านกลไกการขับเคลื่อนสำคัญใน 4 ด้านประกอบด้วย การสร้างระบบนิเวศส่งเสริมการทำงานของดิจิทัลสตาร์ทอัพในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็น การจัดหาแหล่งทุน กระบวนการเรียนรู้จากไอเดีย การแก้ผิดเป็นถูก จนนำไปสู่การเติบโต รวมถึงมาตรการสนับสนุนต่างๆ จากทางภาครัฐ เพื่อสร้างบรรยากาศการลงทุน และการจัดทำบัญชีบริการดิจิทัล เพื่อเป็นส่วนช่วยในการเข้าถึงตลาดภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน การผลักดันให้เกิดกระบวนการสร้างดิจิทัลสตาร์ทอัพในทุก stage ของ life cycle ให้มีศักยภาพการเติบโตเชิงธุรกิจ เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี การสนับสนุนดิจิทัลสตาร์ทอัพไทยในสาย Deep Tech ไม่ว่าจะเป็น 5G Innovation and Beyond Cloud Computing IoT Software as a Service AI Big Data Digital Content Robotics Smart Device AR VR MR และ Animation เพื่อเพิ่มศักยภาพและต่อยอดไปสู่การพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัลต่างๆ ตอบโจทย์เศรษฐกิจและสังคมของประเทศ ส่งเสริมให้เกิดการต่อยอดผลิตภัณฑ์และบริการดิจิทัลสู่ตลาดเชิงพาณิชย์ โดยส่งเสริมให้เกิดการทดสอบทดลองบนพื้นที่ Maker Space แบบครบวงจร ขนาด 10,000 ตารางเมตร ทั้งนี้ดีป้าจึงพัฒนากลไกสนับสนุนดิจิทัลสตาร์ทอัพในรูปแบบ Super Angel Fund ผ่านมาตรการช่วยเหลือหรือการอุดหนุนเพื่อการเริ่มต้นธุรกิจอุตสาหกรรมดิจิทัล depa Digital Startup Fund Idea Stage มีการจัดตั้งบริษัทมาแล้วไม่เกิน 3 ปี วงเงินสนับสนุนสูงสุดไม่เกิน 1 ล้านบาท Growth Stage ที่มีการจัดตั้งบริษัทมาแล้วไม่เกิน 5 ปี วงเงินสนับสนุนในรูปแบบ Super Angel Fund สูงสุดไม่เกิน 5 ล้านบาท ภายหลังสิ้นสุดระยะเวลาการสนับสนุน Digital Startup สามารถคืนเงินพร้อมดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ หรือให้ดีป้าเข้าถือหุ้นในสัดส่วนตามที่ตกลง แบบไม่แสวงหากำไร ทั้งหมดเพื่อให้ Digital Startup Community ของไทย ก้าวสู่การเป็น Ecosystem ที่เกิดการลงทุนและขยายผลในรูปแบบ Born Local Go Global และขับเคลื่อนให้ประเทศไทยก้าวไปสู่ First Place in ASEAN where any startups can innovate.
สำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.depa.or.th/depafund depa Think faster live better.